สวัสดีครับ คุณพร้อมหรือยังในค่ำคืนวันนี้ ถ้าหากคุณพร้อมแล้ว เตรียมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่อง ลิ้นผีเด็ก เรื่องนี้หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ เป็นเรื่องจริงของตาชายนะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายของคุณแม่ของผมนั่นแหละครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าลิ้นผีเด็กนะครับ แต่ก่อนจะเล่าแกก็พูดขึ้นมาก่อนว่าเขาน่ะถูกตายิ้ม ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน หลอกให้ไปกลางป่าช้าไปทำในสิ่งเหล่านี้ไปท้าทายกับผี เพราะเขาไม่นึกเลยว่าจะโดนตายิ้มคนนี้หลอกเอานะครับ ดังนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ มีอยู่ค่ำคืนวันดังกล่าวนะครับ ก็มีตายิ้มซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน แกก็เดินมาบอกว่า เอ้ยไอ้ชายไอ้ชาย ข้ารู้ว่าพวกเองน่ะอยากจะได้ของ เพราะว่าพวกเองยังไม่มีลูกมีเมียกัน ไปจีบสาวที่ไหนที่ไหนเขาก็ไม่สนใจพวกเอง เฮ้ยพวกเองมันเป็นยังไงวะ ไม่มีเสน่ห์เอากันซะเลย ข้านี่เห็นใจพวกเองจริงๆเลย พวกเองน่ะโลกเมียมันหายากกันจริงๆว่ะ โอ้ยมันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย คนอื่นเขามีลูกมีเมียกันหมดแล้วรุ่นของพวกเอง โถโถ แต่ยิ้มอย่าพูดอย่างนั้นดิ เป็นเพราะพวกเราน่ะเนื้อคู่ยังไม่มาถึงแค่นั้นเองครับตายิ้ม เฮ้ยเป็นเพราะพวกเองไม่มีเสน่ห์ซะมากกว่า <laughs> เออถ้างั้นเอางี้เอางี้ เดี๋ยวข้าก็จะพอมีวิธีหาเมียให้พวกเองได้ หาสิ่งของให้พวกเองไปเล่นกับสาวๆได้นะเว้ย ข้าเนี่ยเป็นคนที่มีคาถามหาเสน่ห์ หญิงเห็นหญิงรัก หญิงเห็นหญิงหลงเชียวเลยนะเว้ย พวกเองสนใจหรือเปล่า เอ้ย พูดจริงหรือเปล่าตายิ้ม เออสิวะ ข้าจะไปโกหกพวกเองหาวิมานอะไรวะ พวกผมไม่อยากจะรู้เลยว่าตายิ้มจะมีคาถาเหล่านี้ เฮ้ย ของข้ามีมาตั้งนานแล้ว พวกเองไม่รู้เอง เรื่องนี้ข้าเก็บเป็นความลับไว้ตั้งนานแล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าข้าเนี่ยแอบมีวิชาเหล่านี้ แล้วท่านผู้ฟังครับ แต่ยิ้มเขาก็พูดเสร็จ เขาก็แอบหลบไปแอบยิ้มอยู่คนเดียว ซึ่งเลสไนเหล่านี้เขาต้องเป็นเรื่องโกหกแน่ๆ แต่สามหนุ่มเขาไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าตอนนี้เขากำลังจะโดนหลอก แล้วจะให้พวกเราไปทำอะไรครับตายิ้ม เออ ก่อนที่พวกเองจะมาเล่าเรียนวิชาเหล่านี้ พวกเองต้องทำอะไรให้ข้าก่อน พิสูจน์ก่อน แล้วพวกเองจะได้ของดีกันนะโว้ย เชื่อข้าเดี๋ยวข้าจะทำให้พวกเองมีลูกมีเมีย และมีสาวๆให้หลงพวกเองเลย เชื่อข้าดี ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่ตายิ้มพูดขึ้นมาทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นนะครับ หาความจริงกันไม่ได้เลยสักคำกันเลยนะครับ และแล้วในทันใดนั้นตายิ้มเขาก็เรียกไอ้ชายเว้ย พวกเองสนใจหรือเปล่า ถ้าสนใจบอกมานะเว้ย แต่พวกเองนี่ต้องไปหาของให้ข้าก่อน แล้วพวกเองจะได้ของดีๆไปติดตัวนะเว้ย แต่สิ่งเหล่านี้มันจะต้องมีสิ่งของที่จะมาผสมผสานนะเว้ย ของมันถึงจะดี มีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม สาวเห็นสาวรัก หญิงเห็นหญิงหลงรักเลยนะเว้ย เชื่อข้า ได้ได้แล้วตายิ้มให้พวกผมไปทำอะไรครับ พรุ่งนี้ตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืนนะโว้ย พวกเองจะต้องไปที่ป่าช้า ในป่าช้าฝังนะโว้ย พวกเองจะต้องไปเอาลิ้นของศพเด็กมาให้ข้า เพราะข้าจะมาทำยาเสน่ห์เมตตามหานิยมให้พวกเอง ลิ้นผีเด็กนั้นน่ะ ถ้าหากพวกเองเอามาแล้ว ข้าจะต้องใช้เทียนโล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 น เอาน้ำมัน แล้วข้าจะมาทำน้ำมันพายให้พวกเอง และพวกเองอย่าไปใส่สาวๆนี้สาวเห็นนี้หลงรักพวกเองเนี่ยสุดชีวิตกันเลยนะเว้ย ข้าจะบอกให้นะ โอ้ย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  ตายิ้ม น้ำนั้นป่าช้าเชียวนะ ผีก็ดุนะตรงนั้นน่ะ พวกผมจะกล้าเหรอ เอ้ย แล้วพวกเองจะได้ของดีไหมล่ะ ถ้าหากพวกเองอยากได้ของดี พวกเองก็ไม่ต้องกลัวสิวะ ว่าไง จะเอาหรือไม่เอา และแล้วสามหนุ่มก็ตกลงรับปาก เพราะอย่างไรอย่างไร เราก็ไปจีบสาวที่ไหน จะให้สาวรักสาวหลง ก็ไม่มีใครรักใครหลงอย่างที่ตายิ้มพูดถึงเลย ดังนั้น จึงต้องจำยอมเพื่อจะทำสิ่งนี้กันนะครับ ในค่ำคืนนี้ และแล้วสามหนุ่มก็ไปเจอกันนอกหมู่บ้านในเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับ ไอ้ชาย ไอ้ชาย พวกข้าสองคนมาแล้วโว้ย เออ เตรียมตัวเดินทางได้เลยว่ะ ไปไปไป แล้วต่อมาไม่นานสามคนเดินทางไปถึงป่าช้ากันพอดีเลยครับ ในตอนนั้น สามคนเขาก็เดินสำรวจรอบๆหลุมฝังศพในป่าช้าที่เรียงรายกันอยู่นะครับ ในทันใดนั้นตอนที่เขาเดินรอบๆรอบๆหาดูหลุมศพที่เป็นหลุมเล็กๆที่ไม่ใช่หลุมใหญ่นะครับ เป็นหลุมเล็กๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงหมาเห่าหมาหอนขึ้นมาเป็นระยะระยะในช่วงนั้นนะครับ ท่านผู้ฟัง โอ้ย ไอหมาเจ้ากรรมเอ้ยมาเห่าหอนอะไรในตอนนี้วะเนี่ย พวกข้ากำลังมาหาของกันอยู่เว้ย เวรกรรมจริงๆเลยหมาพวกนี้มันอะไรวะเนี่ย และแล้วเขาก็เจอตรงหลุมศพเป็นหลุมเล็กๆสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับผมอยู่ตรงหน้าพอดี หนึ่งในสามก็พูดขึ้นว่าชายชายข้าว่าเป็นหลุมนี้แน่ๆเลยที่เป็นหลุมผีเด็กเออใช่วะเพราะว่าหลุมไม่ใหญ่เว้ยเป็นหลุมเล็กๆงั้นจัดการเลยเพื่อนทั้งสามคนเขาก็ช่วยกันขุดนานพอสมควรนะครับจนเจอโลงศพทันใดนั้นหมาก็เห่ามักก็หอนกันขึ้นมาก็ปรากฏว่ามีเสียงฟ้าเสียงฝนเสียงลม พร้อมที่จะเทลงมาในตอนนั้น นะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้น ยังมีเสียงร้องของผู้หญิงออกมาอีกต่างหากในตอนนั้น สามคนเขาก็ต้องชะงักกับเรื่องที่เขาได้ยินในตอนนั้น สักพักหนึ่ง ฟ้าฝนทั้งลมทั้งเสียงเด็ก ก็ยิ่งประดังหน่วงเข้ามาใกล้ๆหน่วงเข้ามาใกล้ๆเฮ้ยข้าว่าท่าทางจะไม่ดีแล้วว่ะเพื่อนดูทีเนี้ยทั้งเสียงฟ้าเสียงฝนเสียงผู้หญิงก็มีเสียงเด็กก็มีเฮ้ยมันน่ากลัวนะเว้ย เออเออพวกเราไม่ต้องไปสนใจเว้ยรีบๆเถอะเดี๋ยวมันจะสว่างก่อน เขาทั้งสามคนก็ขุดจนไปถึงโลงแต่ตอนนั้นเขาก็จะเห็นเด็กวิ่งวิ่งอยู่รอบๆบริเวณที่เขาขุดหลุมฝังศพตรงนั้นสามคนก็มองก็ต้องขยี้ตากันเอ้ยเป็นภาพหลอนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ข้าเห็นเด็กวิ่งแวบๆแวบๆใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ต้องไปสนใจจะเป็นใครก็ช่างตอนนี้เราต้องรีบหาของของเราอ่ะเจอแล้วโลงนี่นี่เจอแล้วโลงเว้ยเอางัดงัดฝาโลงขึ้น เอาหนึ่งสองสาม ทันใดนั้นฝาโลงก็เปิดออกครับแต่ชายเขาก็ใช้มือล้วงเข้าไปที่ศพตรงปากของเด็กนะครับปากเขาก็ล้วงเอาลิ้นเอาออกมานะครับท่านผู้ฟัง ในตอนนั้นเสียงเด็กร้องแบบโหยหวนเจ็บปวดมากๆออกมาในบริเวณแถวๆนั้นซึ่งทำให้สามคนนี้ยิ่งกลัวหนักเข้าไปใหญ่ในตอนนั้นเลย สักครู่หนึ่งก็จะมีเสียงผู้หญิงหัวเราะออกมาเสียงร้องโหยหวนตอนนี้แหละที่ทำให้สามคนนี้ต้องรีบแล้วต้องรีบเก็บข้าวของต้องรีบกลบดินให้ฝังศพไว้ตามเดิมครับสามคนเขาก็กลบดินฝังซากศพไว้เหมือนเดิม เขาก็รีบเดินทางออกจากป่าช้าในทันใดนั้น รีบเดินทางไปที่บ้าน ตายิ้มทันที ท่านผู้ฟังครับ ตอนที่เขาเดินทางออกจากป่าช้าถึงในบริเวณหมู่บ้านหมาหอนรับกันเป็นเส้นเป็นหางกันเลยนะครับกลุ่มหนึ่งขึ้นกลุ่มหนึ่งหยุดกลุ่มหนึ่งขึ้นกลุ่มหนึ่งหยุดเปลี่ยนกันอยู่งั้นนะครับผมแล้วก็จะมีร่างผู้หญิงแล้วก็จะมีร่างเด็กเดินวนเวียนวนเวียนอยู่กับเขาสามคนนั่นแหละ แต่สามคนนี้เขาตั้งสติได้ดีมากๆครับ ไม่กลัวไม่ตกใจไม่วอกแวกกันทั้งนั้นเลยนะครับ เขาสามัคคีกันดีมากๆครับ แล้วเขาก็ถึงบ้านตายิ้ม เขาก็เรียกตายิ้มตายิ้ม เปิดประตูให้พวกข้าหน่อยครับ พวกกับผมมาแล้ว เอาของดีมาให้แล้วครับ ตายิ้มก็เปิดประตูออกมา ก็ตกใจครับกับสิ่งที่เขาเห็นอยู่เบื้องหน้าของเขานั้นก็คือ ลิ้นศพเด็กที่ตาชายยื่นออกให้ดูนะครับ ยื่นไปให้ตายิ้มดูใกล้ๆ ตายิ้มถึงกับถอยพระบอกเจ้าพระคุณเอ้ยข้าโกหกพวกเองเฉยๆ แล้วพวกเองไปเอามาจริงๆหรือเนี่ย พวกเองไม่กลัวผีหรือวะ นี่ที่ข้าโกหกพวกเองข้าลองใจพวกเองเนี่ยข้าต้องการให้พวกเองน่ะหนึ่งข้าอยากจะรู้ว่าพวกเองน่ะกลัวผีหรือเปล่า ถึงทำเรื่องนี้ขึ้นมา ถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ไม่คิดว่าพวกเองจะไปทำกันจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยเวรกรรมจริงๆเลย พวกเองรีบเอาลิ้นอันเนี้ยลิ้นเน่าๆลิ้นผีเด็กเนี้ยเอาไปคืนที่เดิมเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นตำรวจจะจับพวกเองนะเนี่ย เอารีบเอาไปคืนเลย ก่อนที่มันจะสว่างก่อน ไปเลยไปเลย ท่านผู้ฟังครับ สุดท้ายสามคนเขาก็โดนหลอกจริงๆนะครับผม จนตาชายและเพื่อนๆก็บอกว่า อ้าว ตกลงพวกผมโดนหลอกอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยเวรกรรมจริงๆเลย แต่ยิ้มอย่าทำแบบนี้นะที่หลังอ่ะ ผีหลอกพวกผมนะพวกผมก็อดทนเอานะครับตายิ้ม โอ้ยตายแล้วตายิ้มเอ้ย ครับท่านผู้ฟัง นี่แหละครับ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาทดลองใจ แต่คนหนึ่งคิดว่าไม่กล้าทำ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาจะทำเพราะว่าเขาต้องการสิ่งดีๆให้กับตัวเอง คือเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวเขา กับสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือมีลูกมีเมียนะครับ ท่านผู้ฟังฟังแล้วอย่าไปทำนะครับ สิ่งนี้มันน่ากลัวนะครับผม